นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe กดนะมีรายงานข่าวมาว่า มีการสั่งอายัดบัญชีของทนายดังไม่รู้ทนายตั้มหรือเปล่านะ รอตำรวจชี้แจงคดีเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านเพราะเมื่อคืนนี้มีแหล่งข่าวโทรมาบอกว่า อาทิตย์หน้าจะมีการออกหมายจับข้อหา ฉ้อโกงเป็นปกติธุระแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจคนหนึ่ง นะเป็นคนดังเลย บอกอาจารย์ครับอาทิตย์หน้านะครับจะมีออกหมายจับ คดีทนายตั้มเราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงนะเขาบอก เออเขาบอกว่าไม่น่าจะเกินวันอังคารนะครับแล้วก็จะโดนทั้งฉ้อโกงโดยปกติธุระแล้วก็ฟอกเงิน นี่ล่าสุดสองนาทีดาวแปดแฉกโพสต์บอกว่า น่าจะมีการอายัดบัญชีทนายตั้มไปแล้วนะครับนะเพื่อตรวจสอบ นะคือทนายตั้มตอนนี้สถานการณ์คือลำบากอาจจะโดนทั้ง คดีอาญาฉ้อโกงแล้วก็โดนทั้งฉ้อโกงโดยเป็นปกติธุระแล้วก็โดนฟอกเงิน นะครับนะแหล่งข่าวนี้รู้สึกจะสอดคล้องกันแต่ที่ผมทราบเมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าไม่น่าจะเกินวันอังคารออกหมายจับ นะคดีทนายตั้มนะจริงเท็จยังไงผมไม่ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ติดต่อทนายตั้มมาตั้งแต่ไปเมืองจีนมานะเขามีทนายความของเขานะ นะครับขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจนะทนายตั้มสู้คดีไม่เกี่ยวกับทนาย ดีมทีมอะไรต่างๆไม่เกี่ยวนะเกิดผลเดชาทนายแก้วทนายรัชพล ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการสู้คดีอะไรครับไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงหรืออะไรต่างไม่มีนะ เขามีทีมทนายของเขาเรียบร้อยแล้วและผมเชื่อว่าถ้าเขาโดนออกหมายจับหมายเรียก เขาน่าจะเตรียมคำให้การสู้คดีเป็นลายลักษณ์อักษรครบแล้วเอกสารพยาน เท่าที่ผมเคยคุยกับเขาเนี่ยเขาเตรียมความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว คำให้การในการสู้คดีเนี่ยเขาเตรียมครบหมดแล้วเท่าที่ผมทราบนะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วทีมทนายอะไรเขาพร้อมพยานพยานต่างๆเขาพร้อมแล้ว สมมติเขาโดนจับปุ๊บเขาก็ยื่นเอกสารได้เลย พยานเยือนเขาพร้อมเท่าที่ผมทราบนะแต่ทนายตั้ม จะผิดหรือไม่ผิดก็รอศาลตัดสิน ผมไม่สามารถไปพิพากษาทนายตั้มได้เดี๋ยวพวกกรรมการสภาทนายความที่รอจะเล่นผมอยู่มันก็บอกว่าเดชาเออทนายหิวแสงทำตัวเป็นศาลตัดสินเออนะผมก็ไม่ได้ตัดสินใครผม เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นสื่อออนไลน์สามารถวิพากษ์วิจารณ์คดีที่เป็นข่าวได้ไม่ผิดมรรยาททนายความ นะผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นสวมหมวกสองใบหนึ่งเป็นทนายอาชีพทนายอันนี้ก็เป็นการจัดรายการก็เป็นสื่อมวลชน นะครับเข้าใจนะ นะครับ อืมส่วนในพวกกรรมการสภาทนายที่เดินสายออกสื่อ แล้วก็บอกว่าทนายโซเชียลทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอ่ะ นะอย่าทำตัวเป็นศาลคนจะมาตัดสินว่าใครผิดมรรยาทเนี่ยคือศาลแล้วก็คณะกรรมการมรรยาท นะไอ้พวกนี้เขาเรียกว่า นะผิดมรรยาทเสียเอง อืมนะครับ อืม อืม นะครับเอ่อก็ดูนะครับว่าทนายตั้มอาทิตย์หน้าจะโดนออกหมายจับไหมแหล่งข่าวที่ผมได้มาวันอังคารไม่เกิน นะครับแล้วก็สอดคล้องกับเอ่อเอ่ออะไร ดาวแปดแฉก อืม อืม นะครับว่ามีการอายัดบัญชี ทนายในคดี ฉ้อโกงเจ็ดสิบเอ็ดล้านก็คือบัญชีทนายตั้มมันก็คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นแหล่งข่าวที่ผมได้มากับดาวแปดแฉกน่าจะคล้ายๆกันอาทิตย์หน้า น่าจะออกหมายจับทนายตั้มหรือเปล่านะครับมันคล้ายๆกันนะ ทนายสามารถรับว่าความให้ทั้งโจทก์และจำเลย ได้หรือไม่ได้ครับแต่ต้องคนละคดีกันนะ ไม่ใช่เป็นทนายโจทก์เสร็จแล้วไปรับว่าความให้จำเลยในคดีเดียวกันอันนี้เขาเรียกว่าหมาสองราง อันนี้ก็ถือว่า นะเป็นการกระทำที่ผิดมรรยาทไอ้แบบนี้ เป็นหมาสองรางนะครับ เป็นทนายความทำอาชีพอื่นไม่ได้เลยหรือทนายมีอาชีพย่อมรู้กฎหมายอยู่แล้วเนี่ยนี่ถูกต้องเลยไงคุณแรงเนี่ย คือผมเป็นทนายแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นสื่อ มันคนละบทบาท นะ แล้วก็อะไรคุณบรรจงจำได้ไหมบรรจงหมายจับนั่นก็เป็นทนายนะก็เป็นนักข่าวเขาวิจารณ์ทุกคดี ทำไมไอ้กรรมการสภาคนที่ไปออกรายการไม่ไปดำเนินคดีกับบรรจงอ่ะบรรจงเขาก็มีใบอนุญาตทนายแล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวเป็นนักข่าวด้วย แล้วก็ผู้สื่อข่าวหลายสำนักก็เป็นทนายก็เยอะแยะ นะเขาก็วิจารณ์ข่าวเยอะ นะเออ เนี่ยคดีดิไอคอนเนี้ยคดีอ่าลูกหมีอย่างเงี้ย <coughs> นะ นะครับนะคดีลูกหมีเนี้ยไปขึ้นศาลเสร็จ โจทก์ก็แถลงข่าวจำเลยก็แถลงข่าวก็ต่างคนต่างพูดไป ฝ่ายจำเลยก็มีทนายประมาณหรือพี่ประมาณที่ผมเคารพนับถือก็เอาก็ว่ากันไป นะพี่เดก็พูดกันไปต่างคนต่างพูดไปไม่เห็นต้องไปทะเลาะกันเลย พี่ประมาณก็ออกมาว่างานนี้ลูกหมีมาฟ้องลูกความเขาพี่ประมาณบอกยกฟ้องแน่ก็เรื่องของพี่ประมาณไป ส่วนพี่เดก็บอกว่าพยานหลักฐานมีผู้เสียหายหลายคนมาเป็นพยานมีหลักฐานเกี่ยวกับการชวนคนลงทุนแล้วเกิดความเสียหายเงินในบัญชีของจำเลยมีศูนย์บาทแต่จ่ายเช็คเด้ง เป็นล้านเงินในบัญชีมีศูนย์บาท แล้วก็เงินที่เข้าบัญชีไปเนี่ยลูกหมีเนี่ยโอนเข้าบัญชีของลูกหนี้เนี่ย โอนเงินเข้าไปสมมติหนึ่งแสนบาทเนี่ยเงินออกทันทีเลยไปเข้าบัญชีเข้าเข้าเงินไปเข้าใครฮะเข้าผัวลูกหนี้เข้าลูกเข้าเข้าเจ้าหนี้รายอื่นก็คือเอาเงิน นะครับเอาเงินรายใหม่มาจ่ายรายเก่าเนื่องจากมีเจ้าหนี้หลายรายมีผู้เสียหายหลายรายก็เราก็ไปฟ้องฉ้อโกงนะ แล้วก็มีความเชื่อว่าคดีมันน่าจะพอมีมูลที่ศาลจะประทับรับฟ้องส่วนพี่ประมาณเขาบอกว่ายกฟ้องก็ไม่เป็นไรก็ความเห็นต่าง มันไม่เห็นจะผิดมรรยาททนายอะไร นะนะครับแต่ก็ต่างคนต่างแถลงข่าวเข้าไปผมกับพี่ประมาณไม่เห็นต้องทะเลาะกันเลย ลูกความทะเลาะกันก็ว่าไป จำเลยก็ไปให้สัมภาษณ์ เนี่ยกันแน่กันแหนพี่เดบอกเนี่ยพี่เดชาเนี่ย นะเป็นทนายโซเชียลปากดีนะอยู่ในโซเชียลเกี้ยวกาดพอไปอยู่ในศาลนั่งเงียบกิ๊บ ผมไม่ได้ว่าอะไรกับจำเลยของลูกหมีที่เป็นลูกหนี้แล้วไม่จ่าย นะ นะครับเขาเขาไม่สะดวกจ่ายแต่ผมดูแล้วไม่ใช่เกี่ยวกับไม่สะดวกจ่ายดูจากเงินในบัญชีเนี่ยมันไม่มีเงินที่จะจ่ายนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเขาไม่จ่ายนะเขาไม่มีเงินหรือว่าเขาไม่สะดวกแต่ดูในบัญชีของเขานะ ศาลเรียกบัญชีมาหมดทุกบัญชีเนี่ยมันไม่มีเงินน่ะ เราเข้าใจว่าทำไมเขาไม่จ่ายก็ดูแล้วเขาไม่ไม่น่าจะมีเงินความคิดเรานะความเชื่อนะ ส่วนจริงเท็จยังไงเราไม่ทราบเขาก็แซะเรา ว่าอยู่ในศาลพี่เดในเงียบเลยไม่พูดมากเหมือนตอนจัดรายการอยู่ในศาลเนี่ย เวลาเขาสืบพยานเนี่ย เราไม่มีหน้าที่เราก็ต้องนั่งเงียบๆเราจะไปเอ่อนั่งแหกปากตะโกนโหวกเวกเหมือนจัดรายการได้ไงมันไม่ใช่ ห้องพิจารณาคดีของศาลไม่ใช่สนามเด็กเล่นก็ฝากไปยังจำเลยคดีฉ้อโกงด้วย นะเนี่ยจำเลยคดีฉ้อโกงจำเลยคดีเช็คเด้งเนี่ยโดนไปสองดอกเนี่ย ฝากจำเลยด้วย เวลาเข้าห้องพิจารณาเนี่ยต้องนั่งเงียบๆนะ นะศาลไม่ใช่โรงละคร นะเออศาลไม่ไม่ใช่โรงละครศาลศาลไม่ใช่สนามเด็กเล่นเวลาเขาพิจารณาคดีพยานก็เบิกความอยู่พี่ประมาณกำลังถามอยู่เนี้ย เราเป็นทนายฝ่ายตรงข้ามผมเป็นทนายโจทก์พี่ประมาณทนายจำเลยเราต้องนั่งเงียบๆไม่ใช่แหกปากอะไรมันไม่ใช่ไอ้นั่นเขาเรียกว่า ไม่มีมารยาท ในห้องพิจารณาปรากฏว่าทางจำเลยเนี่ยเดินเข้าเดินออก นะครับศาลก็บอกว่าจะเดินเข้าเดินออกต้องขออนุญาตศาลเนี่ย คนที่มากับฝ่ายจำเลยไม่มีมารยาท ศาลตอบเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งๆก็ลุกออกเดินออกเดินเข้าศาลถามบอก จะเข้าจะออกต้องต้องขออนุญาตศาลต้องมีมารยาท แล้วก็การจะเอาคนเข้ามานั่งในห้องพิจารณาก็ต้องขออนุญาตก่อน นะศาลท่านก็เชิญออกไปช่วงเช้า นะมีนักศึกษาฝึกงานหรืออะไรฝั่งจำเลยมานั่ง ศาลบอกเกี่ยวข้องไหมไม่เกี่ยวข้องศาลท่านก็เชิญออกไปข้างนอกแต่ตอนบ่าย ศาลท่านก็เปลี่ยนใจเอาเข้ามาใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่เดก็เล่าเนี่ยบรรยากาศในห้องพิจารณาแต่พี่เดก็ไม่ได้โกรธใครนะ ไม่ได้โกรธตัวจำเลยเข้าใจอะเขาโดนฟ้องฉ้อโกงอะนะแล้วหลักฐานเยอะนะ แต่เวลาเขาแถลงข่าวเขาจะพูดว่าเขาก็จะพูดว่าเขาเป็นฝ่ายถูก อ่าฟ้องเท็จเบิกความเท็จเอกสารเท็จใส่ร้ายป้ายสีเขาเขาชนะแน่ก็เรื่องของเขาไง เพราะเขาเป็นจำเลยคดีฉ้อโกง ส่วนลูกหมีเป็นโจทก์ เราก็บอกกันเนี่ยพยานหลักฐานเราเยอะแยะเลย นะเราเราถูกโกงยังไงถูกหลอกยังไงมีผู้เสียหายคนอื่นไหมโอ้ยมีตั้งหลายรายเรามารวมหมดเลยเอามาส่งศาลเลยครับ นะลูกหมีไปเบิกความในศาลบอกนอกจากหนูจะโดนแล้วก็ยังมีในกอในขอในคองออีกหลายหลายรายเลยมีหลักฐานนะ มีมีอะไร เอ่อใบแจ้งความ มีแชทไลน์มีหลักฐานการโอนเงินมีอะไรแล้วก็มีอ่าผู้เสียหายรายอื่นเตรียมจะเบิกความอีก เข้าใจนะ เอออันนี้ก็เรียนเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับ เรียนพี่น้องประชาชนได้ทราบว่าเนี่ยคดีลูกหมีกับคู่กรณีเนี่ยนะที่เขาไปเนี่ยทางจำเลยคดีฉ้อโกงอ่ะที่ที่เป็นหนี้แล้วยังไม่ใช้เนี่ยศาลก็ถามว่าจำเลยจะใช้หนี้ไหม นะจำเลยก็บอกว่าอะไร เออยังยังไม่ใช้ครับเออเออนะครับยังไม่ใช้เพราะอะไรครับ เออเพราะว่า สามีจำเลยก็แถลงศาลเพราะว่าเขามาด่าผมครับผมเสียชื่อเสียงครับศาลก็เลยบอกว่า เอาก็เป็นหนี้ก็ใช้เขาไปก่อนเป็นหนี้เขาจริงไหมจริงครับ นะเออแล้วทำไมไม่ใช้อ่ะอ๋อเขาด่าผมเอา ศาลบอกว่าเป็นหนี้ก็ใช้เขาไปก่อนนี่ส่วนเขาด่าเขาไปฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นคนละคดี สามีจำเลยบอกว่าไม่ได้ละครับ นะเราเป็นหนี้เขาจริง แต่ว่าเราไม่ใช้เพราะว่าเขาด่าเราอ่านะ นะครับ ก็รอศาลตัดสินไปแล้วกันรอคดีถึงที่สุด นะครับนี่คือการแถลงของสามีของลูกหนี้ ในบัลลังก์พิจารณาที่ผมเล่าให้ฟัง ก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับเราก็ไม่ว่าอะไรต่างคนต่างมีหน้าที่พี่น้องคิดอย่างไรเพราะฉะนั้นมีเงินอย่าให้ใครยืม ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นดาราเป็นนางงามเป็นนักการเมืองหรือเป็นใครเป็นเพื่อนสนิทอย่าให้ยืมใครเห็นด้วยกับพี่เดช่วยแสดงความคิดเห็นด้วย นะ ใครเห็นด้วยกับพี่เดก็แสดงความคิดเห็นนะ พอยืมแล้วก็แบบไม่จ่ายไม่จ่ายพอพอไปทวง หาว่าหมิ่นประมาทแจ้งความกลับเจ้าหนี้โอ้โหแจ้งความกลับทนาย นะครับแจ้งความกลับคนแสดงความคิดเห็น คนที่เขาเห็นแล้วดูแล้วเอ้ยมันไม่เข้าท่าเข้าทางไว้ไอ้แบบนี้เป็นลักษณะแบบ เป็นปกติธุระยืมเงินเป็นปกติธุระ นะหลอกร่วมลงทุนเป็นปกติธุระหรือเปล่านะครับ นะเขาก็แสดงความคิดเห็นไปไปแจ้งความครับหมิ่นประมาท ก็ไม่เป็นไรก็สู้กันไปเพราะพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยมันเป็นลักษณะของการอะไร ชวนลงทุนเป็นปกติธุระหรือเปล่าแล้วก็ ไม่ได้ให้